หอมหนึ่งร้อย
กล้วยน้ำว้าอ่าแล้วมีไม่รู้ละเดี๋ยวเดี๋ยวมีเศษเศษก็ปัดไป
สี่ร้อยสี่สิบค่ะ
ก็ปัดเศษไปเหลือสี่ถ้วนใช่ไหม
ก็ ก็เหลือสี่ศูนย์ศูนย์เอ้ยเหลือสี่สี่
อ่าสี่อะไรนะ
สี่ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
ค่ะ ปัดจากสี่ศูนย์ สี่สี่ศูนย์ปัดเป็นสี่สี่ศูนย์ศูนย์
สี่ สี่สี่ศูนย์อะไรวะงง
ปัดขึ้นค่ะไม่ปัดลงสี่ร้อยสี่สิบค่ะ
อ่าตกลงเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบบาท
หนูพยายามปรับขึ้นอย่างเดียวปรับลงไม่ได้เดี๋ยวแม่ค้าขาดทุน
โอ้โหนี่จำไว้เลยร้านนี้มีขายของ คุณภาพ
ค่ะคุณภาพดี
แต่เนี่ยบอกว่าขายแพงนะ
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงแน่นะเออถ้าไม่โกหกจะพาคนมาซื้อเยอะ
ลูกค้าประจำเยอะค่ะ คนหนึ่งแล้วก็พี่แล้วล่ะ
ๆเออ
ได้พี่คนหนึ่งแล้วล่ะ
เออคนเดียวเองเหรอเออ
สี่ร้อยสี่สิบนะคะ
โอเค
ไม่ไม่เกินนะคะ
โอเค
ให้ติป
<laughs> แหมขายผลไม้มีทิปด้วยเหรอ
ค่ะ
เออ
ไม่เคย
มีแต่เขาให้ให้ลูกค้าเออ
ได้ประจำนะคะพี่ค่ะหนูได้ประจำนะคะ
เออใช่นี่คือลูกค้าประจำของน้องแหละน้องจาบจาบใช่ป่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี
ค่ะสวัสดี